อ๋อพี่น้องครับขออนุญาตประกาศคิวงานนะครับไก่พี่น้องอำเภอบ้านไผ่เนาะเมื่อนี้ครับลูกหลานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรกราบขอบคุณฝ่ายคณะกรรมการ ผู้ดำเนินงานทุกๆภาคส่วนครับที่โอกาสลูกหลานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรมาเป็นส่วนหนึ่งในงานของท่านในครับคืนนี้ครับวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานพระเจ้าใหญ่ผือบางอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นพบพ้อกับลูกหลานหมอลำเสียงวิหคและพี่น้องเด้อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระเจ้าใหญ่ผือบางอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับวันที่ แปด พฤศจิกายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้านแคนเหนือตำบลแคนเหนืออำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับงานนิ้วอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องพบพ่อกับลูกหลานหมอลำเสียงวิหคโยไก่โยไก่ไปแร่เช่ได้ใจกับลูกหลานในสู้หมองสู้แก่ครับพี่น้องแฟนๆครับ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปก็นำแฟนพี่น้องแฟนๆมาพบและสัมผัสกับศิลปินนางเอกสาวอายุ สิบเอ็ด ปีนางเอกน้อยมีเสียงเป็นภาษาออนไลน์น้องอาอายสกุณาพรลูกพนกจ๋าส่งมอบความสุขกับแฟน
จำงานได้บ่ อีน้อยๆคนเดือของยา ที่เคยว่าว่าใหญ่มาอยากเป็นนักห้อง เมื่อนี้มันฟ้า เพิ่นได้ยินเสียงใจเฮาสอง จังว่าเจ้ามา จองดึงขึ้นจากหลุมความจน มาได้คาบคนผู้เป็นพ่อพาต่อทางฝัน สอนเฮียนเขียนอ่านเบิ่งแยงพาผู้ขามน ให้ชีวิตใหม่ มอบวิชาชีพเลี้ยงตน ให้ได้พ้นถนน เส้นทางที่ใจใฝ่ฝัน งานยากนักบ่ ชวนพ่อมันเอาให้ใส่ บ่ฮู้สิไปฮอดไส แต่เว้ากับใจหลายเป็นตายเท่านั้น อยากให้ยาเห็นถึงสิ่งที่ทำยังบ่ฮอดฝัน อยู่เป็นแรงใจหลานให้สู่ความฝันลึกลงเด้อ บัดมาเฮียนหัว บ่มันคือลางโต ใหญ่ จะบอกเจ มใจพาไป บางคนตกมา เดี๋ยวเป็นแรงผลักดันเพื่อวันข้างหน้า ถ้ามีวาสนาได้เป็นศิลปิน สิซื้อสินตรงงามงามมาฝากอย่าเด้อ น้องอายสันมะนาวครับสวัสดีค่ะ ลำยามบอกชุดพ่อเพิ่นเอาให้ใส่ บ่ฮู้สิไปฮอดไส แต่เว้ากับใจตามเป็นได้ เท่านั้น อยากให้ยายถึงเสพถึงคำยังบ่ฮอดฝัน อยู่เป็นแรงใจหลาน สู่ความฝันจนจนเด้อ ลำทางย้อนหัว ป่ามันที่ลานโต ใหญ่ จะบอกเติมใจ พาไปบางฝนตกมา เดี๋ยวเป็นแรงผลักดันเพื่อวันข้างหน้า ถ้ามีวาสนาได้เป็นศิลปิน สิซื้อสินตรงงามงามมาฝากอย่าเด้อ ถ้ามีวาสนาได้เป็นศิลปิน สิซื้อ ตรงงามงามมาฝากอย่าเด้อ ขอบคุณค่ะ
สวด